มาแล้วเหรอแก๋ง
มาแล้วครับพี่ก๋องมีอะไรเหรอเรียกผมมาสักค่ำเลยได้ข่าวว่าพี่ก๋องกำลังบำเพ็ญประโยชน์อยู่ใช่ไหมให้โรงเรียนน่ะ
เออใช่ก็ทำไปงั้นๆแหละพี่จะหนีไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าที่ไม่ไปเนี่ยเพราะเองนั่นแหละเองน่ะทำไมไม่กลับบ้านสักทีหมู่บ้านนี้มันมีดีอะไรนักหนาถึงได้ยังอยากอยู่ที่นี่
มันก็พูดยากนะเอาเป็นว่าพี่ลองอยู่ไปสักพักแล้วกันเดี๋ยวพี่ก็จะรู้เอง
สักพักนี่ต้องนานขนาดไหน
ก็จนกว่าจะจับพ่อมดเสื้อฟ้าได้ละมั้ง
เฮ้ยนี่ยังจับพ่อมดเสื้อฟ้ากันไม่ได้อีกเหรอเวทมนต์ของมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะทำไมถึงยังจับมันไม่ได้ล่ะ
หานี่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอเกี่ยวกับเรื่องพ่อมดเสื้อฟ้า
มันทำไมเหรอ
ที่จริงอันนี้มันเป็นความลับทางราชการนะแต่ในฐานะที่พ่อมดเสื้อฟ้าเคยเป็นลูกน้องของพี่มาก่อนเดี๋ยวผมจะบอก
ทำไมดูท่าทางเคร่งเครียดจัง
มีข่าววงในบอกมาว่าตอนนี้พ่อมดเสื้อฟ้าไปหาเกณฑ์คนจากหมู่บ้านอื่นเพราะมีคนเห็นว่ามีลูกน้องเดินตามพ่อมดเสื้อฟ้าเป็นขบวนเลย
หา นี่มันคิดจะทำอะไรอีกวะเนี่ย
ยังไงพี่ก็ระวังตัวหน่อยล่ะดูเหมือนว่ามันจะแค้นพี่มาก
เออไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากหรอกระดับพ่อมดเสื้อขาวซะอย่างยังไงก็ตั้งใจทำงานนะพี่ผมไปก่อนละ
chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวทย์ภาค7 EP 3
เฮ้ยก๋องมาสายนะเนี่ย
อย่าเรียกชื่อเล่นเรียกพ่อมดเสื้อขาวนั่นแหละ
ก๋องนี่แหละสั้นดีไหนๆก็มีพ่อชื่อเดียวกัน
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยวันนี้นัดเด็กนักเรียนมาที่นี่ใช่ไหม
เออใช่เดี๋ยวสักพักก็มากันแล้ว โอ้ยร้อน
มนุษย์พลังงานกาแฟรู้ข่าวพ่อมดเสื้อฟ้ายัง
พ่อมดเสื้อฟ้าเหรอ เออไม่เห็นเลยอะที่จับได้ก็มีแต่พ่อมดเสื้อขาวกับแม่มดเสื้อแดงสองคนนี้แหละทำไมหรือไปเจอมาเหรอ
เฮ้ยมันเป็นความลับทางราชการว่ะแกงบอกไว้เพราะงั้นคงยังไม่ต้องบอกคนอื่นๆในหมู่บ้านหรอกมั้งแต่ก็รู้สึกกังวลกังวลเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรบ้าง
เป็นไรมากเปล่าทำตาขวางเชียว
ครูโย่งพวกเรามาแล้ว
อ้าวแก๊งเด็กสเปรดมาถึงแล้วเฮ้ยก๋องทำงาน
เออกล่องก็กล่อง โอ้โหครูโยง
นั่งเก้าอี้กินกาแฟรอสบายใจเฉิบ
เอาก็ต้องสบายดิแล้วจะทำตัวเองให้ลำบากเพื่อทุกคนพร้อมสำหรับบททดสอบในวันนี้หรือยัง
เราพร้อมจะตายกันมานานแล้ว
ลุยโว้ยลุย
โอเคดีอะทุกคนอยู่ในความสงบก่อน
ครับผมครูโย่ง
นั่นไงกูนึกแล้วว่ามึงต้องมาไอ้สงบ
ก็ครูโย่งเรียกผม
เออแต่ก็พอดีแหละบททดสอบวันนี้มาทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย
ฮะเองแน่ใจเหรอโยง
ก็ค่อนข้างแน่ใจแหละอะไรเดี๋ยวจะอธิบายกฎกติกาของวันนี้ <coughs> ไอ้กล้ามติดคอ
ฮะครูโย่งกินพ่อผมเข้าไปเหรอ
เมื่อวานเป็นบททดสอบการทำให้ขวดหล่นนั่นก็คือการทดสอบความแม่นยำของ skill สำหรับคนที่ผ่านเข้ารอบได้ไปคนละหนึ่งทุเรียนครูก็ขอแสดงความดีใจด้วยส่วนคนที่สอบตกเนี่ยครูก็ขอแสดงความสมน้ำหน้า
อ้าวเฮ้ยครูโยง
ส่วนบททดสอบที่2นี้จะเกี่ยวกับการป้องกันตัวเอง
แบบไหนครับครูโยง
นั่นแหละรอให้ถามอยู่หัดมีส่วนร่วมกันซะบ้างสิว่าเวลาครูพูดอะไรก็ถามเยอะๆหน่อยพูดคนเดียวมันเหงานะเว้ย
แกไปเก็บกดมาจากไหนวะเนี่ย
เอาล่ะเห็นเก้าอี้ที่ครูนั่งไหมอุ้ยกาแฟกู
ครูโยงซุ่มซ่ามจัง
อือหือไอ้มือไม่รักดีต้องลงโทษนี่แน่เข็ดไหม
โอ้โหตีมือตัวเองเป็นเด็กเลยอะ
ทุกคนต้องนั่งที่เก้าอี้ตัวนี้สงบมานั่งเก้าอี้
ครับผมครูโยง เสร็จแล้วทำไงต่อครับ
เอาละทีนี้ก็ถึงคิวของพ่อมดเสื้อขาว
จะให้ข้าทำอะไรเหรอ
อัด skill ใส่ไอ้สงบเลย
ฮะพูดจริงดิ
เออจริงไอ้สงบห้ามลุกจากเก้าอี้ไปไหนนะแต่ว่าให้ใช้ skill ป้องกันตัวเองให้ได้
ใช้ skill ป้องกันตัวเอง
ถั่วต้มเอาละเด็กนักเรียนดูเป็นตัวอย่าง
แน่ใจนะ
เออแน่ใจอ่ะเริ่มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วหางไฟของผมมันจะป้องกันการโจมตีได้ยังไง
ข้อต้องทำให้ได้อ่ะสู้ๆ
บัสเตอร์
โอ้โหหอนเป็นลูกหมาเลยนี่แหละก็ประมาณนี้นักเรียน
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย
ผมขอยอมแพ้ครูโย่ง
เฮ้ยอะไรเข้าร่วมการทดสอบแล้วออกไม่ได้
พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวข้าจะใช้ skill แบบเบาๆ
เฮ้ยไม่ได้ไอ้กล่องแบบนั้นมันไม่สมจริง
อ้าวครูโย่งทำไมพูดแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกมีไอ้ทำสักอย่างเดี๋ยวให้มันรักษาให้
เออเอางั้นใช่ไหมก็ได้
สำหรับคนที่สอบตกรอบแรกเนี่ยยิ่งต้องพยายามเอาให้ได้เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาศพแรกไปเลยแว่น
ไอ้ยา ครูโยงห้ามลุกจากเก้าอี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วพอครูบอกเริ่มเนี่ยเธอมีเวลา5วินาทีในการเตรียมใช้ skill ป้องกันเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวอธิบายปุ๊บเริ่มปั๊บเลยเหรอ
โทษทีโทษทีครูไฟแรงไปหน่อย
โอ้ยปวดฉี่
เอาละนะ1 2 3เริ่ม
ถ้าเราเรียกร่างแยกเราก็จะเจ็บคูณ2เอ๊ะหรือว่าถ้างั้นเราเรียกร่างแยกแล้วเปลี่ยนมาเป็นโล่ดีกว่าให้ย่า เอาละต่อไปเปลี่ยนเป็นโล่
โหแว่นยังเจ๋ง
โอ้โหโล่หนามากแต่ดูซิจะป้องกันได้ไหม
เฮ้ยแว่นแต่เองกับร่างแยกมีความรู้สึกร่วมกันไม่ใช่หรอ
โอ้ยแต่ข้าไม่รู้จะทำยังไง
นี่เด็กชายแว่นเดี๋ยวขอแนะนำอะไรอย่าง
แนะนำทางไปนรกเหรอ
เลิกคิดว่าร่างแยกเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองได้แล้วให้คิดซะว่าเป็นของใช้แล้วทิ้งเหมือนกับว่าถอดเสื้อผ้าออกมาแค่นั้นน่ะที่มีความรู้สึกร่วมกันก็เพราะมัวแต่คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเองไง
เฮ้ยกล่องพูดดีว่ะข้าก็ว่าจะพูดอย่างนั้นแหละ
คิดซะว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายคิดซะว่ามันเป็นอะไรดีคิดซะว่าเป็นกางเกงในแล้วกันมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายเรา
เอาล่ะบัสเตอร์ เป็นไงแว่นตายยัง
เฮ้ยไม่เจ็บป้องกันได้ว้าวขอบคุณครับพ่อมดเสื้อขาว
อย่าเรียกว่าพ่อมดเสื้อขาวให้เรียกว่ากล่อง
เด็กพูดถูกแล้วไอโยง
เฮ้ยถ้าเกิดว่าแว่นเรียกร่างแยกออกมาแล้วไม่เจ็บได้เนี่ยคือแว่นโคตรโหดเลยนะ
สุดยอดสามารถจินตนาการทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างเป็นเพราะไอ้แว่นมันเจ๋งอยู่แล้วหรือว่าพ่อมดเสื้อขาวเขาแนะนำดีฮะ
อาจจะทั้งสองอย่าง
เอาละแว่นพานได้ไปสู่2ทุเรียน
ใช่โยใช่โย
เฮ้ยแว่นเป็นอันดับ2ทุเรียนคนแรกแล้วนะใครคนต่อไปดี
ครูโย่งหนูค่ะ
อ๋อธิดาเหรอมาเลย
โอ้โหพอมานั่งตรงนี้จริงๆแล้วเสียวสันหลังวาบ
ให้ใช้ skill ประจำตัวตัวเองนะธิดา
ค่ะครูโย่ง
เอาละเริ่ม
ตรึง
นั่นแหละถูกต้องแล้วธิดาวิธีการป้องกันตัวที่ดีที่สุดก็ทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้
ฮะแบบนี้ถือว่าโอเคเหรอโยง
เออโอเคเพราะบททดสอบในครั้งนี้ก็คือการป้องกันตัวเองจากการโดนโจมตีไง
เออว่ะถูกล็อกแขนล็อกขาไว้ก็ใช้ skill ไม่ได้
ธิดาผ่าน
เย้
เป็นไงเป็นไงผ่านไป2แล้วไม่ยากใช่ไหมอ่ะศพต่อไปมาเลย
ครูโย่งหนูขอบ้าง
เชิญนั่งที่เก้าอี้ประหาร
ครูหนูอีกแล้วอ่ะ
สำหรับเปิ้ลงานนี้อาจจะยากหน่อยนะเพราะว่าเธอเป็นสายโจมตีเต็มตัว
หนูจะทำแบบเดียวกับธิดา
ไม่ได้หรอกเปิ้ลการได้ skill ของเธอช้ากว่าคนอื่น
ใช่มามัวแต่หิมะจงตกฝนจงตกโอ้โหเขาโจมตีเสร็จกันไปนานแล้ว
อ้าวงั้นหนูจะทำไงดีเนี่ย
เดี๋ยวจะสอนอะไรนิดหน่อยแล้วกันเนื่องจากว่า skill ของเธอน่ะมันคล้ายกับการใช้เวทมนต์เรียกฟ้าเรียกฝนเรียกไฟเรียกสายฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็จินตนาการอัดมันเป็นก้อนสิเรียกให้มันมารวมกันในจุดจุดเดียวไปเลย
ให้มารวมกันในจุดจุดเดียว
เออข้าก็ว่าจะพูดอย่างนั้นแหละ
เข้าใจแล้วค่ะหนูพร้อมแล้ว
มาพร้อมลงพร้อมแล้วอะไรบอกเริ่มไปตั้งนานแล้วไอ้พ่อหมดเสื้อขาวไม่โจมตีสักที
ก็ skill ของเปิ้ลยังพัฒนาได้อีกนะก็เลยอยากจะสอนเทคนิคนิดนึง
ดีแล้วล่ะสมแล้วที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์เอาละแทนที่จะเรียก skill ใหญ่ที่ใช้เวลานานเรียกมาจุดจุดเดียวเลย
Thunder
โหโลสายฟ้าบัสเตอร์
ย่า
เปิ้ล
ฮ่าฮ่าโลแตก
หนูก็เรียกมารวมจุดจุดเดียวแล้วทำไมยังโล่แตกได้
ก็เพราะว่าเธอเรียกโล่ผิดธาตุไงพอสายฟ้าโดนไฟมันก็ระเบิดนะดิ
ใช่ถ้าเจอ skill แนวไฟเธอควรจะเรียกโล่น้ำนะก็ถือว่าพลาดไปครั้งหน้าเอาใหม่
ถ้าเรียกธาตุดินธาตุหินได้นะคือเจ๋งเลยเรียกเป็นโล่ได้เปิ้ลไม่ผ่าน
เอื้อพลาดไปหน่อย
ไปซะแล้วตัวเก่งกูเอาคนต่อไปสเลดเป็ดเธอนั่นแหละ
ไม่เอาครูโย่งผมยังคิดวิธีป้องกันไม่ได้
อะไรแวะงั้นใครดี
ผม
ทรพีเหรอโอเคไปนั่งเก้าอี้ทรมานได้
พร้อมแล้วครับ
ที่จริงไอ้ทรพีมันก็เป็นตัวเก่งอีกคนหนึ่งนะอยากรู้เหลือเกินว่าจะป้องกันยังไง
พ่อมดเสื้อขาวมีอะไรแนะนำผมเพิ่มไหม
ก็มีอยู่นะอยากจะบอกว่าเธอสามารถควบคุมไฟได้แค่นั้นแหละ
เออว่าจะบอกอย่างนั้นพอดี
ควบคุมไฟได้เหรอตอนแรกว่าจะสร้างโล่ไฟเหมือนกันแต่พอพ่อมดเสื้อขาวแนะนำมาอย่างนี้ก็คิดอะไรดีๆออกแล้วใส่มาให้เต็มสปิริตเลยครับไม่ต้องเกรงใจ
จัดไปกล่อง
บัสเตอร์
อ้าวโจมตีดิ
บัสเตอร์
เฮ้ยกล่องกระสุนหมดเหรอหรือว่าปืนด้าน
เปล่าหรอกก็เป็นแบบที่ข้าคิดนั่นแหละ
คิดอะไรเหรอ
ทรพีมันควบคุมไฟได้ไงเพราะงั้นมันก็ควบคุมให้ไฟข้าดับได้ไอ้ยาโคตรเจ๋งควบคุมให้ไฟติดไฟดับได้ด้วย
อ้าวก็โจมตีด้วยธาตุอื่นดีวะ
ไม่ได้ต้องใช้เวทมนต์เดียวกันทุกคน
เอาละถ้างั้นก็ผ่าน
เย้ง่ายจังเลย
เดี๋ยวรอบททดสอบต่อไปแล้วจะรู้อ่ะคนต่อไปมา
ทรราชครับ
บัสเตอร์
เอีย
ไม่ผ่าน
เด็กหญิงส้มค่ะ
เอาละบัส
หมาเน่าเข้าปาก
ยา
ส้มผ่าน
เย้
พาผมไปล้างคอหน่อย
โอ้ยโชคดีนะเนี่ยที่กูไม่ได้เป็นคนทดสอบเอง ต่อไป โอ้โหมาแก้แค้นจากรอบที่แล้วเหรอ
ใส่มาเต็มที่เลยครับ
เออท้าทายท้าทายจัดไปเลยก๋อง
บัสเตอร์
ไม้เจ็บ
บัสเตอร์
ไม้เจ็บอันนี้โจมตีแล้วเหรอครับ
แหมได้ทีขี้แพ้ไหลผ่าน
อยากโดนอีกอะครับ
พอเลยไปเสียเวลาคนอื่นเขา
เด็กชายทรัมป์ครับ
โอ้ยทำแย่แล้วมี skill ป้องกันกับเขาไหมเนี่ย
งานเข้าแล้วไอ้ทรัมป์ไม่ต้องโจมตีหรอกผมกระโดดไปนอนเองเลยได้ไหมทรัมป์ใช้ skill ตัวเองเป็นปะเนี่ยก็รักษาไงแล้วเคยรักษาตัวเองไหมก็ไม่เคยนะแล้วทำไมถึงไม่เคยรักษาตัวเองล่ะอ้าวพ่อมดเสื้อขาวก็พูดแปลกๆก็ผมไม่เคยบาดเจ็บอะถ้าจะมีมากสุดก็แกล้งบาดเจ็บตามคนอื่นๆมันจะได้สนุกพ่อมดเสื้อขาวพูดถึงอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวจะบอกให้ทำเธอรู้จักคนชื่อโกรนเปล่า รู้จักครับลุงโกรนเป็นอมตะก็นั่นแหละเหมือนกันเพียงแต่ว่าของเธอมาจาก skill ที่เพิ่งได้มา ฮะผมเป็นอมตะเหรอใช่แล้ว skill ของเธอมาทำให้เธอรักษาคนอื่นได้แล้วก็เป็นอมตะด้วยเพราะว่าเธอรักษาตัวเองได้ตลอดเวลาแต่ไม่เคยฝึกเลยใช่ไหมล่ะใช่ครับ
เออข้าก็ว่าจะพูดอย่างนั้นแหละ
ว้าวเราเป็นอมตะบัสเตอร์
อ้าว แล้วที่มึงพูดเมื่อกี้หมายความว่าไงวะฮะไอ้กล่อง
อมตะมันไม่ใช่การป้องกันมันเป็นแค่การฟื้นตัวแล้วมาพูดให้ผมมีความหวังทำไม
ทรัมป์ไม่ผ่าน
เด็กหญิงทรยศค่ะ
ไอ้คนนี้ก็โหดนะเอาละเริ่ม
บัสเตอร์
โอมจงขี้เกียจ
ไม่ผ่านใช้ skill ได้ช้ากว่าเปิ้ลซะอีก
สเลดเป็ดครับ
อ้าวถึงคราวให้เป็ดแล้วเหรอเฮ้ยกล่องจัดเต็มไปเลยไม่ต้องยั้ง
โอ้ย skill ป้องกันผมอะไรดีเนี่ย skill ป้องกันแล้วถ้าเกิดว่าจะได้สวัสดีปีใหม่นี่กว่าจะพูดจบโดนแน่ๆ
มีอะไรจะแนะนำเด็กชายสเลดเป็ดไหม
มีตายซะเอา ล้อเล่นล้อเล่น
หน้ามึงไม่เหมือนคนล้อเล่นเลยอะ
เฮ้ยเป็ดจากที่ข้าสังเกตดูนะ skill ของเธอโดยพื้นฐานน่ะมันไม่ใช่กระสุนมนุษย์นะหา หมายความว่ายังไงไม่ใช่กระสุนมนุษย์ดิเธอน่ะอยู่ดีๆก็ข้ามขั้นมาเลยแบบไหนอ่ะผมไม่เข้าใจมันก็เหมือนกับว่าคนที่คลานมาอยู่ดีๆแล้วก็วิ่งเลยแทนที่จะเดินก่อนก็ข้ามขั้นตอนการเดินไปกลายเป็นว่าเดินไม่ได้วิ่งได้อย่างเดียวยิ่งพูดยิ่งงงผมข้ามขั้นอะไรไปหรอ
เออก็ว่าจะพูดอย่างนั้นแหละ
อ้าวเหรองั้นโย่งเองพูดต่อเลย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวว่าจะพูดอะไรงั้นข้าพูดต่อเป็ด skill โดยพื้นฐานของเธอก็คือการเปิดประตูมิติเปิดประตูมิติใช่ก็คล้ายๆกับของดร.หมึกแหละแต่ว่าของดร.หมึกนั่นเป็นการสร้างห้องมิติแต่ของเธอจะเป็นการสร้างประตูมิติ2จุดขึ้นมาพร้อมกันก็คืออีกจุดหนึ่งแล้วก็จุดที่อยู่ใกล้ๆเธอแต่หลังจากที่เธอสร้างประตูมิติเธอก็ดันพูดชื่อคนไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นการดึงคนจากอีกจุดหนึ่งเข้ามาอีกจุดหนึ่งทันทีเป็นกระสุนมนุษย์ไง ไอ้ยาแปลว่าผมสร้างประตูวาร์ปได้สร้างรูหนอนได้
ใช่แล้ว ทีนี้ก็ลองใช้ skill แบบสั้นๆดูไม่ต้องพูดชื่อตาม
เฮ้ยผมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ยเป็ดไฟลุกว่ะจัดการเอาล่ะเริ่ม
สวัสดี
บัสเตอร์
อ้าวคืออะไรสอนกันสดิบดี
ก็ถ้าเป็น skill เล็กๆเนี่ยมันก็จะ warp ไปอีกจุดหนึ่งเป็นการป้องกันอย่างดีเลยแหละแต่อันนี้มัน skill วงกว้างว่ะ
ไอ้เป็ดไม่ผ่าน